เรตินอลใช้ร่วมกับ BHA หรือว่า Benzac ได้หรือเปล่านะ มาฟังกันค่ะ จริงๆ เป็นคำถามที่ถามกันมาเยอะมากเลยเนาะไม่ใช่แค่เฉพาะกับเป้นะ ก็จะเห็นได้ว่าใน TikTok เองนะ คุณหมอท่านอื่นๆ หรือว่าเภสัชท่านอื่นๆ ก็โดนถามคำถามนี้กันเยอะเลยแหละ บางความเห็นก็บอกว่าใช้ได้ บางความเห็นก็บอกว่าไม่ควรใช้ มาดูกันค่ะว่าถ้าอยากใช้จริงๆจะทำยังไง แรกเลยมาดูคุณหมอเซียนค่ะ คุณหมอเซียนก็เป็นคุณหมอผิวหนังนะ คุณหมอแนะนำไว้แบบนี้ค่ะ
สกินแคร์อะไรบ้างที่ไม่ควรผสมกัน ก็ควรจะทาวันเว้นวันแทนนะ
ตัว salicylic นะคะคือตัว BHA นะ แล้วก็ตัว glycolic acid นะก็คือตัว AHA กับตัว benzoyl peroxide ก็คือตัว Benzac เนี่ย คุณหมอเซนบอกไว้ว่าไม่ควรจะใช้ด้วยกันนะ ถ้าจำเป็นจะต้องใช้จริงๆ คุณหมอให้แยกใช้คนละวันค่ะ ถ้าวันไหนใช้ Benzac ก็อย่าใช้ตัว BHA AHA ถ้าวันไหนใช้ BHA AHA ก็ไม่ควรจะใช้ Benzac ค่ะ คือแยกวันไปเลย ทีนี้มาดูความเห็นของดรวิทนีย์โบกันบ้างค่ะ จริงๆ คุณหมอเขาเก่งมากเรื่อง skin cycling นะ เขาน่าจะเป็นคนคิดสูตรนี้เลยแหละ แล้วก็ดังมากๆเลย มีคนถามคุณหมอค่ะว่าถ้าอยากใช้ benzoyl peroxide หรือว่า Benzac อะใช้ตอนเช้ากับก่อนนอนได้ตามปกติเลยไหม
If you're using benzoyl peroxide as part of a skin cycling routine, I actually recommend using it in the morning.
คุณหมอแนะนำว่าถ้าอยากใช้ Benzac จริงๆอะค่ะให้ใช้ตอนเช้า
Morning, um, because it's oftentimes not compatible with other actives that you may be using on exfoliation night or retinoid night.
เพราะว่าตอนเย็นนะคะ ตอนกลางคืนน่ะเราจะมีทั้งตัว exfoliate ผิวก็คือตัวผลัดเซลล์ AHA BHA ใช่ไหม แล้วก็ยังมีทั้งเรตินอลอีก ทั้งหมดเนี้ยค่ะ มันไม่ควรจะใช้ด้วยกัน คุณหมอเลยให้แยกเวลานะ ใช้ตัว Benzac ตอนเช้า แล้วก็มาใช้ตัวยาเรตินอลกับ BHA สลับวันก็ตอนกลางคืน ที่ทำแบบนี้นะ เพื่อลดอาการข้างเคียงของเรตินอลเรตินอยด์ที่เราใช้ ไม่ให้มันแสบแดงลอกผิวบอบบางมากเกินไป อย่าลืมว่าที่เรากำลังทำทั้งหมดนี้ต้องการให้ skin barrier แข็งแรงนะคะ ถ้าเราหักโหมโหดใช้ยาโหดกับผิวหน้ามากเกินไป skin barrier ก็จะอ่อนแอนะ ซึ่งการที่ skin barrier ถูกทำลายก็จะทำให้ผิวเป็นผื่น เซลล์อักเสบ เป็นสิวง่ายขึ้น ติดเชื้อง่ายขึ้นนะคะ มีแต่แย่ลงเรื่อยๆนะ แล้วจากประสบการณ์ส่วนตัวเป้เองค่ะ การทา Benzac พร้อมกับใช้ BHA อย่าง Paula's Choice ไปด้วยอะมักจะทำให้แสบหน้ามากๆ แสบร้อนจนแทบจะทนไม่ได้เลย ถ้าอยากใช้จริงๆ แนะนำให้ทา Benzac ก่อนล้างหน้าในตอนเช้าค่ะ แล้วเปลี่ยนมาใช้ตัว BHA ในตอนเย็นค่ะ แล้วจริงๆ ตัวเรตินอลหรือว่า BHA อะค่ะ มันก็ไม่ได้จำเป็นต้องทำทุกวัน ดังนั้นถ้าเป็นไปได้ค่ะ สลับวันทำจะดีกว่า ไม่ควรจะทำพร้อมกันนะคะ ทั้งหมดนี้นะก็เป็นคำแนะนำจากประสบการณ์ แล้วก็จากคุณหมอที่เป้รู้สึกว่าน่าเชื่อถือนะคะ แต่ถ้าใครทำตามคุณหมอท่านอื่นแล้วได้ผลดีมากกว่าก็ไม่เป็นไรนะ ทุกคนมีสิทธิ์เลือกสูตรที่เหมาะกับตัวเองนะคะ